โอสวัสดีครับ NyanronX ครับผมสำหรับวันนี้ครับเราจะพูดถึงลายสินค้ารายหนึ่งของบันไดกันครับคือ 30 minute mission นะครับหรือชื่อย่อๆก็คือ 30mm นั่นเองครับโดยในวันนี้ครับเราจะไม่ได้มาพูดถึงในเรื่องของการอัปเดตลายสินค้าการรีวิวสินค้านะครับแต่เราจะพูดถึงเรื่องของเนื้อเรื่อง 30mm กันครับทีนี้ครับหลายๆคนเนี่ยจะถามผมมาเยอะมากว่า 30mm มีเนื้อเรื่องด้วยเหรอครับคำตอบคือมีนะครับ 30mm มีเนื้อเรื่องครับมันเป็นเนื้อเรื่องของการที่กองทัพ2กองทัพครับกองทัพโลกนะครับหุ่นฝั่งขวากองทัพไบรดอนนะครับหุ่นฝั่งซ้ายนะครับเกิดการรบกันบนพื้นโลกครับเพื่อสาเหตุอะไรบางอย่างเพื่อจุดประสงค์อะไรบางอย่างที่เรายังไม่สามารถทราบได้ในตอนนี้นะครับแต่ยังไงครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยเรามาดูกันดีกว่าครับว่าเนื้อเรื่องต้นๆของ 30mm ครับมันมีอะไรบ้างนะครับผมโดยหัวข้อหลักๆในวันนี้ครับเราจะพูดถึงหัวข้อทั้งหมด3หัวข้อครับอย่างแรกคือเนื้อเรื่องช่วงต้นนะครับว่าทำไมมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นถึงลีดให้มาเป็นเหตุการณ์ในปัจจุบันนี้นะครับแล้วก็ข้อมูลฝ่ายต่างๆครับแล้วก็ข้อมูลของหุ่นรบข้อมูลอุปกรณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วงต้นนะครับผมโอเคโดยข้อมูลเหล่านี้เนี่ยครับถามว่าหามาจากไหนหามาจาก1ครับเว็บไซต์หลักของ 30mm นะครับแล้วก็นิตยสารที่ญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ข้างกล่องครับแล้วก็ใบต่อนะครับแล้วก็สุดท้ายคือกิจกรรม 30 minute mission custom my mission นะครับผมซึ่งต้องบอกก่อนครับว่าอย่างแรกเลยนิตยสารที่ญี่ปุ่นครับเราตัดออกไปก่อนเพราะผมไม่สามารถหาได้และผมอ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออกนะครับเพราะงั้นข้อมูลครับก็จะมาจากเว็บไซต์จากข้างกล่องจากใบต่อแล้วก็จากกิจกรรมเป็นหลักนะครับที่ผมหามาแล้วก็มาสรุปนะครับว่าสรุปแล้วเนื้อเรื่องเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่นะครับผมเพราะงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันกับ topic แรกเลยครับกับเนื้อเรื่องนะครับผมโอเคมาเริ่มกันเลย เนื้อเรื่องครับก็กล่าวสั้นๆคือในโลกอนาคตครับมนุษยชาติเนี่ยได้พบกับเหตุการณ์หนึ่งครับที่ชื่อว่า Skyfall นะครับมันเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้โลกครับเกิดประตูวาร์ปขนาดใหญ่โผล่ขึ้นมานะครับซึ่งโผล่ขึ้นมาหลายจุดมากทั่วโลกและจากเหตุการณ์ครั้งนั้นครับด้วยสาเหตุอะไรบางอย่างทำให้เกิดความขัดแย้งนะครับกระจายไปทั่วทุกมุมโลกนะครับที่นี่ครับเมื่อเกิดสงครามเมื่อเกิดความขัดแย้งครับเหล่านักวิทยาศาสตร์ต่างๆครับก็ต้องคิดกันครับว่าเราควรจะทำยังไงดีนะครับและแน่นอนว่าก็เป็นจุดประสงค์ของท่านผู้นั้นนะครับ ทำให้มนุษยชาติครับเลือกสร้างหุ่นยนต์ขึ้นมาต่อยกันนะครับซึ่งสุดยอดมากครับหุ่นยนต์ที่ว่าครับมีชื่อเรียกสั้นๆมีชื่อแบบยาวๆครับว่า Examax นะครับ Examax คือหุ่นยนต์รูปแบบมนุษย์นะครับที่มีความสามารถในการปรับเปลี่ยนชิ้นส่วนในการติดตั้งอาวุธรูปแบบต่างๆในการปรับเปลี่ยนอะไรต่างๆครับให้เข้ากับแต่ละสถานการณ์และให้เข้ากับคนขับด้วยนะครับผมซึ่งด้วยการมาของ Examax ครับมันส่งผลกระทบต่อรูปแบบสงครามบนโลกทั้งหมดนะครับฝ่ายที่มีฝ่ายที่ไม่มีครับเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างมหาศาลและมันเป็นการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่จุดนั้นครับจนถึงจุดปัจจุบันนี้ในเรื่องของ 30mm เลยนะครับ ซึ่งก็ดูเหมือนว่าเหตุการณ์เนี่ยน่าจะจบลงแล้วเนี่ยเพราะว่ามี Examax มาแต่มันไม่จบแบบนั้นครับ ในปี 2XXX ครับเกิดเหตุการณ์ Skyfall ขึ้นอีกครั้งหนึ่งครับและเกตก็ได้ปรากฏตัวอีกครั้งหนึ่งแต่รอบนี้ครับมาพร้อมกับกองกำลังปริศนาที่ชื่อว่าไบรอนนะครับที่มาพร้อมกับหุ่นรบโพตาโนวาโดยไบรอนครับเป็นสิ่งมีชีวิตที่คล้ายกับมนุษย์มากนะครับเรียกได้ว่าเหมือนกันเป๊ะเลยและมาพร้อมกับหุ่นที่มีเทคโนโลยีมีศักยภาพประสิทธิภาพคล้ายกับ Examax ที่โลกกำลังใช้อยู่อย่างมากอย่างอัลโตนะครับผมและนั่นแปลว่า มนุษยชาติครับก็เลยร่วมมือกันหยุดสงครามนะครับแล้วก็เกิดเป็นกองทัพโลกขึ้นมาครับเพื่อใช้ในการต่อสู้กับกองทัพไบรอนนะครับและนี่คือจุดเริ่มต้นของสงครามใน 30mm นะครับซึ่งแน่นอนว่าจุดประสงค์ของสงครามว่าไบรอนมาทำอะไรที่โลกไบรอนทำไมถึงเลือกโลกทำไมมนุษยชาติถึงสร้างหุ่นขึ้นมาต่อกรอันนี้เนี่ยเรายังไม่สามารถทราบได้แน่ชัดนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ topic ถัดไปกันดีกว่านะครับ topic ต่อไปครับเรามาดูในของข้อมูลฝ่ายต่างๆกันนะครับว่าแต่ละฝ่ายนะครับกองทัพโลกไบรอนต่างๆครับมีอะไรใช้กันบ้างแล้วเกิดจากอะไรนะครับโอเคอย่างแรกสุดครับกองทัพโลกนะครับ กองทัพโลกเนี่ยมันคือกองกำลังที่เกิดจากการร่วมมือของกองทัพทั่วโลกนะครับหลังจากเกตเปิดในปี 2XXX นะครับสร้างขึ้นมาเพื่อต่อกรกับกองทัพไบรอนโดยเฉพาะและเพื่อรับมือการรุกรานผ่านเกตนะครับโดยกองทัพโลกครับจะไม่เน้นในการที่บุกเข้าไปในการทำลายอีกฝ่ายแต่จะเน้นเรื่องของการป้องกันพื้นที่การยึดคืนฐานที่มั่นและการขับไล่ไบรอนออกไปจากโลกนะครับผมนี่คือสาเหตุหลักที่สร้างกองทัพโลกขึ้นมาแต่มันจะมีอะไรอยู่เบื้องหลังไหมอันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับโอเคโดยฝ่ายถัดไปครับฝ่ายไบรอนนะครับไบรอนครับเป็นกองกำลังปริศนาครับที่บุกเข้ามาผ่านเกตในปี 2XXX นะครับลักษณะของพวกเขาครับคล้ายคลึงชาวโลกมากๆไม่รู้ว่ามาจากไหนไม่ทราบที่มาที่ไปแน่ชัดครับรู้แค่ว่าเทคโนโลยีต่างๆครับใกล้เคียงกับชาวโลกมากๆและพอมาถึงครับก็เริ่มเปิดฉากบุกโจมตีทันทีนะครับโดยไบรอนครับเน้นในเรื่องของการยึดครองพื้นที่บนโลกเป็นหลักนะครับแต่ยึดไปทำอะไรนั้นเราไม่สามารถทราบได้ครับ แต่ที่สำคัญที่สุดคือ กองทัพบนโลกครับได้ระบุแล้วว่าไม่ใช่ทั้งหมดของไบรอนนะครับไบรอนยังมีหุ่นรุ่นอื่นๆและยังมีกองทัพอื่นครับซ่อนอยู่ในเกตของตัวเองอีกซึ่งผมคิดว่าพวกนั้นจะมาในอนาคตหลังจากนี้ไม่นานแน่นอนนะครับโอเคนี่คือเรื่องของทั้งสองฝ่ายในช่วงต้นนะครับจะเห็นว่าไม่ค่อยมีอะไรนะครับสั้นนิดเดียวเท่านั้นแหละทีนี้ครับมาดูต่อไปดีกว่าครับต่อไปครับคือข้อมูลของหุ่นรบตัวต่างๆนะครับที่มีการใช้ในช่วงต้นของเนื้อเรื่องนะครับ มาดูก่อนกันดีกว่าครับว่า basic หุ่นคืออะไรครับหุ่นครับ E X Maxa เนี่ยครับคือย่อมาจาก Extended Arrangement Modular Assemble and Combine System นะครับซึ่งชื่อค่อนข้างยาวมากครับเพราะงั้นเราจะเรียกย่อๆว่า Examax นะครับน่าจะง่ายสุดแล้วนะ Examax ครับเป็นหุ่นรบแบบพิเศษครับถูกสร้างขึ้นมาโดยบริษัทไซรัสนะครับมีชื่ออยู่แต่เราไม่เห็นภาพนะครับหุ่นยนต์ตัวนี้ครับเป็นหุ่นรูปแบบมนุษย์ที่มีความสามารถในการปรับเปลี่ยนชิ้นส่วน ปรับเปลี่ยนชุดเกราะปรับเปลี่ยนอาวุธในรูปแบบต่างๆครับให้สามารถผู้ใช้เนี่ยใช้งานได้อย่างถนัด หรือสามารถใช้ตามพื้นที่ต่างๆได้อิสระนะครับนั่นแปลว่าหุ่นแค่ตัวเดียวครับเราสามารถ customize มัน สามารถเปลี่ยนร่างมันให้เป็นตามที่เราต้องการ หรือสามารถใช้ในการบุกรุกเข้าไปในพื้นที่เฉพาะทางได้ด้วยนะครับ นี่คือในหุ่นที่ผมรู้สึกว่ามันเจ๋งมากๆนะครับกับ Examax นะครับผมโอเคทีนี้หุ่นที่ใช้ในช่วงต้นครับ มาดูของกองทัพโลกกันก่อนนะครับ กองทัพโลกครับ ใช้หุ่นที่มีชื่อว่า Alto นะครับ รหัสคือ EEXM-17 Alto นะครับ Alto ครับเป็น Examax ที่ถูกสร้างขึ้นมาในยุคก่อนที่จะมีการบุกเข้ามาของกองทัพไบรอนครับ และก็เป็นกองกำลังหลักของกองทัพโลกตั้งแต่ช่วงก่อนหน้านั้นครับจนถึงช่วงปัจจุบันนะครับ เราดูแค่ว่า Alto ครับถูกสร้างโดยบริษัทไซรัสนะครับ แล้วก็เด่นในเรื่องของการคล่องตัว สามารถเปลี่ยนชิ้นส่วนต่างๆ ได้ง่ายดายนะครับ สามารถถอดประกอบได้ตามใจชอบ ติดตั้งชุดเกราะติดตั้งอาวุธได้หลากหลายอย่างครับ แล้วก็แต่ละกองทัพครับก็จะมีสีที่ใช้ในการประจำการเนี่ยแตกต่างกันออกไป เช่น สีเขียว สีฟ้า สีแดง สีขาวนะครับ แต่รูปแบบแตกต่างกันออกไป แต่สีหลักๆของอัลโต้ครับจะเป็นสีขาวแบบนี้นะครับ จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลย ซึ่งอย่างที่เห็นครับว่าก็จะหน้าตาคล้ายกับหุ่นบางตัวที่ผมเอาไว้ทางมุมขวาล่างของจอนะครับโอเคนี่คืออัลโต้ครับ ทีนี้ในเรื่องของอัลโต้ครับ อัลโต้ก็จะมีเกราะและอาวุธครับในช่วงแรกออกมาทั้งหมด 2 แบบด้วยกันครับ แบบแรกคือ Close Combat Type นะครับ Close Combat Type คืออัลโต้ที่มีการติดตั้งชุดเกราะพิเศษเข้าไป เพื่อเพิ่มพลังในการป้องกัน และให้สามารถเข้าไปคลุกวงในได้นะครับ อีกแบบหนึ่งคือ Long Range Sniping ครับ Long Range Sniping เนี่ยครับคือรูปแบบที่มีการติดตั้งโล่ และมีการติดตั้ง scope ที่หน้าเพิ่ม เพื่อให้อัลโต้ครับสามารถเล็งโจมตีศัตรูครับในระยะไกลได้ และสามารถใช้โล่ป้องกันเมื่ออีกฝ่ายยิงโจมตีสวนมาได้ในท่านั่งด้วยนะครับ ซึ่งนั่นก็จะพร้อมกับอาวุธของอัลโต้ครับที่มีเรื่องของ Sniper Rifle และมีเรื่องของอาวุธที่เป็นดาบยาว ในรูปแบบต่างๆสำหรับการต่อสู้ในระยะประชิดและระยะไกลนะครับ นี่คือพื้นฐานของอัลโต้ในช่วงแรกสุดครับ ทีนี้ครับตัวถัดไปครับ B E M-15 Potanova นะครับผม Potanova คือ Examax ของฝ่ายไบรอนนะครับ เราไม่รู้ครับว่าผู้สร้างเป็นใครนะครับ รู้แค่ว่ามาจากฝ่ายไบรอน จุดเด่นของโพต้าโนวาคือมีชุดเกราะที่แข็งแกร่งครับ แล้วก็ทนทานมากๆ รวมถึงเกราะเนี่ยจะมีความโค้งสูงทำให้สามารถกระสุนเนี่ยครับมาสามารถกระดอนออกไปได้นะครับ ตามสเปคเขียนไว้แบบนั้น ซึ่งโพต้าโนวาครับดูแล้วเนี่ยน่าจะมีศักยภาพมากกว่าหุ่นของฝั่งสหพันธ์โลกด้วยซ้ำครับ เพราะว่าสามารถใช้อาวุธประเภทของ beam ได้นะครับ แล้วก็มีการติดตั้งสเปคเกราะต่างๆ ที่ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับผม ซึ่งโพต้าโนวาครับ เท่าที่ผมหาข้อมูลมาคือ มันมีเป็นรุ่น S Pilot เก็บไว้อยู่ด้วยครับ แต่เรายังไม่รู้ครับว่า S Pilot ของ Potanova เนี่ยหน้าตาเป็นยังไงสีอะไรสามารถทำอะไรได้นะครับ แต่หน้าตาของเขาเนี่ยก็อาจจะเหมือนกับหุ่นบางตัวที่ผมเก็บไว้ทางขวามือของจอเช่นกันนะครับผม นี่คือ Potanova นะครับ หุ่นของฝ่ายไบรอนนะครับ โดยเรื่องคำว่า Potanova ครับก็มีเรื่องของอาวุธ มีเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆครับที่ผมมาในช่วงแรกนั่นก็คือ นี่เลยครับ มีในเรื่องของ Potanova Close Fighting นะครับ เป็น Potanova ที่ติดตั้งชุดเกราะในเรื่องของการต่อสู้ระยะประชิด ติดตั้งเรื่องของโล่ขนาดใหญ่เข้าไปนะครับสำหรับการต่อสู้ประชิดโดยเฉพาะ แล้วก็จะมีในเรื่องของ Potanova Special Squad นะครับ ตัวนี้เนี่ยผมไม่ค่อยแน่ใจว่าใช้ในพื้นที่แบบไหนครับ แต่ดูจากหน้ากากเนี่ยน่าจะเป็นพื้นที่เฉพาะทาง เช่น พื้นที่ที่มีแก๊สพิษสูง หรือพื้นที่ที่เป็นเรื่องของน้ำนะครับ เพราะจะเห็นว่ามีหน้ากากกันแก๊สด้วยนะ ส่วนอาวุธครับก็เป็นเรื่องของหอกโล่ปืน sniper ปืน Gatling gun นะครับ นี่คืออาวุธของโพต้าโนวาและอุปกรณ์ของโพต้าโนวาครับ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับ มันก็จะเกิดขึ้นที่ทำให้บอกว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยมีการต่อสู้กันในรูปแบบต่างๆนะครับ เกิดการต่อสู้กันไปทั่วโลกนะครับ แต่เรื่องหลังจากนี้ครับจะเป็นยังไงนะครับ เอาเป็นว่าเรามาติดตามกันในวิดีโอถัดไปนะครับผม เพราะวิดีโอนี้ครับเราจะโฟกัสกันในส่วนของเนื้อเรื่องช่วงต้น หุ่นรบช่วงต้น และชุดเกราะช่วงต้นเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นครับใครที่อยากดูวิดีโอถัดไปครับแน่นอนครับว่าชอบวิดีโอนี้ครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์วิดีโอด้วย ที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe channel ที่สำคัญเลยนะครับ อย่าลืมกด subscribe channel ส่วนใครมีคอมเมนต์อะไรครับก็สามารถพิมพ์เข้ามาคุยได้เสมอเลย พอแล้วครับสำหรับวันนี้ครับก็ต้องขอลาเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับ บ๊ายบาย